ชื่อกวินครับกวินสิริพานิชเป็นแอดมินเพจนวลปัจจุบันก็ทำงานแอนิเมชัน
Who let the dogs out?
นวล เพจนวลมันเกิดมาจากการที่เราวาดรูปเล่นก่อนแล้ววาดรูปเล่นแล้วเราก็ไปโพสต์ใน Facebook ของตัวเองทีนี้เพื่อนก็แชร์ไปเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เขาแบบอยากจะให้คนอื่นอ่านอะไรเงี้ยปรากฏว่าเหมือนจะมีคนชอบเยอะมันก็เลย add Facebook มาหาผมเต็มเลยเป็นพันเลยผมก็ไปลงในเพจซึ่งตอนนั้นมันไม่ได้เป็นเพจที่ชื่อนวลได้ผมเอาไว้โพสต์รูปแบบวาดกราฟิกธรรมดาสวยๆทั่วไปปรากฏว่าคนก็ไปแห่กันติดตามเพจนั้นแล้วก็ไม่มีใครอยากดูผมวาดรูปและอยากอ่านนวลอย่างเดียวก็คือโดนนวลยึดเพจก็เลยจำเป็นจะต้องมาเปิดเพจนวลขึ้นมา ก่อนที่จะมาเป็นแอนิเมชันเนี่ยมันเคยเป็นการ์ตูนเป็นอัลบั้มมาก่อนนะนี่คือนวลนวลเป็นหมาแล้วก็เล่าเรื่องอะไรของมันไป ซึ่งตอนนั้นน่ะมันเฟื่องฟูเพราะว่า Facebook มันยังไม่มีวิดีโอ Facebook นี่เป็นของใหม่นะ Facebook Watch เนี่ยมีมาประมาณ 5-6 ปีเองมั้งหลังจากนั้นพอมันเริ่ม introduce ว่าเฮ้ยมาดูวิดีโอบน Facebook ได้เนี่ยผมที่ทำเป็นอัลบั้มยาวๆกว่าชาวบ้านเนี่ยมันก็ถูกจำกัดการมองเห็น ก็แปลว่าถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ยทำดีเท่าเดิมแต่คนจะดูน้อยกว่าเดิมแบบ5เท่า10เท่าอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนมาทำวิดีโอก็ได้เราทำคอนเทนต์เสียดสีอะไรเงี้ยแต่ในความจริงเราไม่คิดว่าเราเสียดสีนะเรารู้สึกว่าเราแค่พูดสิ่งที่เราคิดมาดีแล้วอะไรเงี้ยเราอยากจะพูดประมาณนี้แล้วก็เราค่อนข้างใส่ใจด้วยแหละว่าเราไม่พูดส่งเดชอะคนดูเขาพอจะเชื่อมั่นได้ว่ามันเป็นคอนเทนต์คุณภาพทำ research ทำเส้นเรื่องให้มันน่าสนใจผมคิดว่าความสัมพันธ์ตรงนั้นแหละที่คนเขาเชื่อใจเราอะว่าเราทำเรื่องแล้วเขามั่นใจได้ว่าเขาไม่ได้เสียเวลากับเราแบบ5นาที10นาทีเปล่าๆอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาได้เช่นตอนจบผมขายโฆษณาเลยปังๆเลยคือผมไม่เคยเขินเลยนะเวลาแบบตอนจบจะต้องมาแบบได้รับการสนับสนุนแบบช่วยสนใจสปอนเซอร์หน่อยไม่ก็คือดูจนจบแล้วก็ดูโฆษณาด้วยอะไรอย่างเงี้ย นวลตัวจริงเป็นหมาจรจัดหน้าตาดีกว่าชาติตระกูลหน่อยในอินเทอร์เน็ตอะมีหมาที่น่ารักเป็นจำนวนมากหมาแบบ หมา .jpeg อะคุณหมาที่คุณเห็นแล้วคุณก็รักมันอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้ว่านวลมันไม่ใช่หมาประเภทนั้นอะคือมันก็จะเป็นหมาหง่อมๆหน้าแย่ๆที่ไม่รับแขกตัวนึงอะไรเงี้ยซึ่งมันโอเคที่มันจะเป็นแบบนั้นไงแล้วเรารู้ว่าถ้าเกิดเรานำเสนอแบบนั้นอะ ให้กับคนทั่วไปว่าเฮ้ยเรียวนวลนวลตัวจริงคนก็จะต้องผิดหวังแล้วคนก็จะต้องอกหักแล้วเราก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นในขณะเดียวกันคือเราก็ไม่รู้สึกว่าเป็นหน้าที่เราในการไป train ให้นวลเป็นหมาที่รับแขกได้อะไรเงี้ยก็ปล่อยมันเป็นหมาธรรมดาไปอยากให้คนรู้สึกว่าเวลาเห็นนวลใน channel เราเนี่ยให้เขาแบบเหมือนสะท้อนภาพของหมาตัวเองเข้าไปอะเป็นแบบนั้นมันจะดีกว่าแหละทุกคนก็ต้องมีหมาเกเรเกเรแต่สุดท้ายก็รักมันอยู่ดีอะดูเป็นแบบนั้นดีกว่าไม่ต้องรู้จักนวลตัวจริงหรอก ทุกคนมันเป็น content creator หมดแล้ว แม้แต่คนที่ดูแพลตฟอร์มมันพยายามผลักดันที่ให้คุณเป็น content creator กันหมดอะจะเป็น Instagram หรือมาใหม่สุดคือ TikTok อะไรเงี้ย สุดท้ายคือสิ่งที่มันจะแบบ distinguish ให้คุณสามารถ create ได้นานๆ คือคุณต้อง enjoy กับสิ่งที่คุณทำอะคุณรักมันแล้วคุณเห็นว่ามันมีคุณค่าพอที่จะทำไม่ว่าคุณจะ treat มันว่าเป็นงานอดิเรกหรือเป็นงานหลักก็ตามอะคุณพยายามหาความสุขจากการทำมันก่อนนะแล้วไอ้พวกเรื่องเชิงเทคนิคอย่างแบบอัปโหลดรูปยังไงให้อันนี้สวย พวกการ boost post ยังไงให้คนเห็นเยอะ ผมว่ามันเป็นเรื่องปลายน้ำแล้วอะเอาให้เรา enjoy กับมันก่อน ติดตาม channel ของนวลได้ใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ชื่อนวลเหมือนกัน เดี๋ยวนี้มี Twitter นะครับกำลังหัดเล่นอยู่เพจนวลทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่าเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ปรัชญาสังคมอะไรเราก็จะเอามาย่อยให้ดูกันง่ายๆ ฝากติดตามด้วยครับ